นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธคารวะ
พุทธคารวะ
ธัมมคารวะ
ธัมมคารวะ
สังฆคารวะ
วะ
อุอุยวะ
อุอุยวะ
อุอายาวะ
อุอะยาวะ
สาธุ
สาธุ
ผู้ข้าขออธิษฐาน
ผู้ข้าขออธิษฐาน
จุดประทีปดวงเทียน
จุดประทีปดวงเทียน
บูชาทัง
อุยะพุท
วยะธัมมัง
วยะธัมมัง
วยะสังฆัง
วยะสังฆัง
อิมังนตันติ
อิมังนะ
อิมานิ
อิมานิ
เอวะเม
เอวะเม
สังฆโย
สังฆโย
สัมพุทธัสสะขอนอบน้อมถวาย
น้อมถวาย
ทานขันธ์ห้าขันธ์แปด
ทานขันธ์ห้าขันธ์แปด
ไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
พวงมาลัยดอกบัวดอกบัวหลวง
พวงมาลัยดอกบัวหลวง
พวงมาลัยดอกไม้สด
พวงมาลัย
โปรดรับ
ขอจงได้โปรด
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
เรานี้
เหล่านี้
เป็นต้นด้วยเธอ
เป็นต้นด้วยเธอ
อิมังยวหัง
อิมังยว
อิวะยวหัง
อิวะยวหัง
นันติรัตเย
นันติรัตเย
อิมัง ดอกบัวหลวง
ดอกบัวหลว
พวงมาลัยดอกไม้สด
พวงมาลัยดอก
ธูปเทียนชวรา
ธูปเทียนชวรา
ทานขันธ์ห้าขันธ์แปด
ขันธ์ห้าขันธ์แปด
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ขันพันบาสี
ขันพันบายสี
นานาถวาย
ขอถวาย
องค์เสด็จปู่
องค์เสด็จปู่
องค์เสด็จย่า
องค์เสด็จย่า
องค์หลวงปู่
องค์หลวงปู่
องค์แม่ย่า
องค์แม่ย่า
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
หลวงปู่
หลวงปู่
พระมงคลกตะกโรวันทาเม อินนาปุพังกกิติกัมรตวันติติสริกัมปโกเชรยเมตโยธมิกรจโนสโยกตะกตยังตระนังกัจจามิสาธุ โอมข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงเทพเทวาทั้งหลายจงเสด็จมานะ มณฑลพิธีนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงเสด็จพ่อธรรมพงศ์วงเสด็จพ่อพระพงศ์โพเป็นอธิบดีโลกท่านจงเสด็จเร็วพันมานะแห่งเราเทวดาทั้งหลายท่านจงเสด็จลงมาณมณฑลวิเศษข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระสยามเทวาธิราชเจ้าท่านจงเสด็จเร็วพันมานะมณฑลพิธีโดยเถิดข้าพเจ้าขออัญเชิญ ขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาเป็นสักขีในทางทั้งสี่ทิศสี่ทิศขออัญเชิญ พระแม่ธรณีสีเจ้าปะกายเพชรพระแม่ธรณีสีสุนทรเทพธิดาที่สุโธนาคาเจ้าขอให้ท่านจงเสด็จเร็วฟันนามานะมณฑลวิทยามณฑลวัดพุทธรามแห่งนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระเสือเมืองพระทรงเมืองเรื่องฤทธเดชวัดวัดพุทธรัง เทพธิดาภูมิเทวดาทั้งหลายก่อนผู้แก้วก็ดี ผู้ต้นโพแก้วโพเงินโพทองก็ดี เมื่อเช้านี้ผู้นั้นก็ได้มารับเครื่องกิริยาบูชา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเคาะเจ้านพเคาะเจ้าเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะอะไรต่างๆนานาประการขอให้มารับเครื่องสักการะบรรณาการทีม ผู้อุบาสก เทพเจ้าเหล่าเทว ซึ่งสัญจรไปมาทางอากาศและภาคพื้น เมื่อท่านได้ยินเสียงข้าพเจ้าวิงวอนขอพรอัน
พุทธั
ทัสสะพุทธังอายุวัฒ
สสะ ทนังเต
เทชี
ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิ
ส วั ฒนัง ชีวิตังยาวนิ
นิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง
สร ณังคัจฉา มิ ทังอายุวัฒนตังยาวนิ
พานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานัง
มิ
ธรรมราประกาศโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสภาสาวินิโมจยันโตภาเพสิเขมังชนะตังวิยังศิรสานามามิโรกัสนาทันจวินายกันจทันเตชะสาเตชยเสติโหตุสาพันตรายาจวินาสเมตุธัมโมทโชโยวิยตาสสะทุทัสเสสิมทราสถานีสัตตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิเรสเจตาสันโตสยังสันติตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิตันเตชะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุทเวสัญจตวาสสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาตเนนะนามาเนกาอันตรายา ปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัญจะหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาจัตตาริสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโลกสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตตาปันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริปันตังนิโรธธรรมันติภวันติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภะธัมมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาทาวติงสาเทวาวิราคังอมตังปณิตังยถาสกาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิตังปิธัมเมรัตนังปณิ
ยา
ยาโลกิวาเตปิอาสังปะปิโยละทุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธัมปิสังเกรัตเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิกินจาปิเตโหติภู สัพพมัสสานะเตภวังอาธม โตจตาปิธานานิอภาโภกาตุงอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสธัมมะโตวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขี นิชันทานเนพันติเทรายถายังปฏิโภอิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิ มานิวายานิวอันตเรเขตถาคตังเทวมโนสปุยิตังพุทธังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมากตังเทวมโนสปุยิตังธัมมังนามาสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิวอัน ปะทังวปิสเมจะสะโกอุโตจะโสโจจะสุวโจจะสโมโทอนาติมาเน
สันโต
สโกจะสุภโรจะอาภเกโจจะส สุอนันุเขตโทนะจะโพธังสมาจเรกินจิเยนะเวนโยปะเรอุปวัตยงสุขิโนวาเขมิโนหังปสายังปุณเรติ ติ
รูปะเข
หิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมจาปยาพุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาปาทะเกหิเมจะอุปเทหิเมเมตังเมตังภุปเทหิเมมามังอปาตะโกหิงสิมามังหิงสิพิปาตะโกมาสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธานัง
ปมาตากิตชังอิสีนัง
ทุเขนะพุทธัสสะปะโชสัพพิห สีปภาโสตังตังนามัสสามิหเรสวานังปัสเวปภาสังกยังจะพุทธนาเภทกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะ มังภารยันตุนามาตุโพธานังนมาโมวิโมติยาอิมังโสภเรตังกัตวะโมโรหรติเอสนาตังตังนามาสามิหเรสวรนังปัทเวปภาสังตยัญจะคุปะทังเมเทเมนะโมเตจะมานังนามาตุโพธิยานะโมเตโมตายโนมยาตจะกิริยามโนตรังภาวาเจตวาธรรมพลังสเรตวปรมวัสสายสัจกิริยามกาสหิปาทาอวันจนามานาตเวต มหาปัจจริโตสิกิวันตาสิกิสัจเจนะเมสโมนิ
ยัสสะอนุตตรเนนะปิ พะทอง สัพภูปัตวาจารัม
ภานเจสันตินาคามเหติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตรัสมิงติสาภาเยสันติยาคามเหติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมติสังฆาตรัตโตภาคิเนนวิรุฬหโกภาจิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาโรกปาราชสัสสิโนเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ กาสัตตาจะภุมมาทาเทวานาคามเหติกาเตปิตุเมอนุรักขันตุอาโร นาทิชานามิสันเจจปานังเทวิตาโกโรเปตาเทนะสัจเจนะโสติเตโหตุสัพพะปัสสะ โภปเรสมาตุเปกโพชังกาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภุเรกตาสังวาตันติอภิญญา
พุตุสัพพทาอากาสปะปะปะ ภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขตาเทวตาสทาตุเม โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวธัมมวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติ เลกมปิโยจิตสัพพราติงโครัมปนังปะปะตมากัมมทานยาขังขันเตสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมาตภูตังภาวะคิจังกมสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาทิตวามุนินโท วานันเนกวิวิธานิตุปัตตวานิโมกังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
ต่อไปให้ท่านพระครูปริยัติคุณพรสวดคาถาเทพคุณ
โยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตหิตาทานหาหิเทวเทปริวาเทราเสหิปาวะเกพยาเคนาเควิเสภู
เสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุตสี
ลังสมาทายธัมมังสุจริตังจเรตาเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิกิตังจินติตังภูจังธารณังวาจนังคารุปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะโยภวัตติติอาทิอุณหิตวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวาเทราชทันเทอมโลเสหิปาวะเกพยาเคนาเควิเสภูเตอาการมรเนนวาสัพพัสสมามรณะตุเทโวสุขีสทาสุตติวาตัสสะอายุปวัตติติอาทิอุณหิตวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังตวังคันหายพยาเคนาเควิเสภูเตอาการมรเนนวาสัพพัสสมามรณาพุทโธทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังยะเรตุเทโวสุขีสทาลิขิตังกินติตังภูจังคารนังวาจนังตวาตัสสะอายุภวัตติ
เพื่อเป็นอายุวัฒนมงคลให้แก่หลวงพ่อพระครูอรรถสารเมธี ซึ่งวันนี้ท่านก็อาพาธอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ พอหลังจากเสร็จพิธีสดชื่นขึ้นมา ก็ เรียกว่าด้วยอำนาจของพระคาถาพระพุทธมนต์ปริตรทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งเคยพระองค์ทรงนำมาสวดเช่นอย่างโพชฌังสูตร เอามาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร สูตรใหญ่ๆมหาสมัยสูตร แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็พระครู บ้านสะอาดได้มาสวดคาถาอุณสวิชัยจบ เพราะว่าอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ ด้วยอำนาจปริตรทั้งหลายทั้งปวงที่พระสงฆ์นำมาสวดด้วยศรัทธานี้ ขอให้พระเดชพระคุณ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่เป็นอยู่ก็ให้หายที่มาต่างๆก็ให้มีความสุขกายสบายใจเช่นเดียวกัน ศาสนาจะอยู่ได้ก็เพราะพุทธบริษัททั้งสี่นี่แหละ มีภิกษุเป็นต้น เพราะฉะนั้นบุญกุศลใดๆที่พวกเรากระทำมาทั้งหมดนี้ขอให้มารวมกันเป็น ประสบแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนโชคดีทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อายุวัฒ
එවම් මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්ථියං විහෙරති ජේතවනේ. අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ. අතඛෝ අඤ්ඤතරා දේවතා. අභික්කන්තාය රත්තියා අභික්කන්ත වන්නා. කේවල කප්පං ජේතවනං ඕභාසෙත්වා.
යේන භගවා තේනුපසංකමි උපසංකමිත්වා භගවන්තං අභිවාදිත්වා ඒකමන්තං අට්ඨාසී. ඒකමන්තං ඨිතා ඛෝසා දේවතා භගවන්තං ගාථාය අජ්ජභාසී. බහූ දේවා මනුස්සාච මංගලානි අචින්තයුං ආකංකමානා සුත්තානං බ්‍රූහි මංගල මුත්තමං. අසේවනාච බාලානං පණ්ඩිතානං ච සේවනා පූජාච පූජනීයානං ඒතං මංගල මුත්තමං. පතිරූපදේශ වාසෝච පුප්පේච කත පුඤ්ඤතා අත්ත සම්මා පනිධිච ඒතං මංගල මුත්තමං. බාහුසච්ඡංච සිප්පංච විනයෝච සුසික්ඛිතෝ සුභාසිතාච යා වාචා තං මංගල මුත්තමං. මාතා පිතු උපට්ඨානං පුත්තදාරස්ස සංගහෝ අනාකුලාච කම්මන්තා ඒතං මංගල මුත්තමං. දානං ච ධම්ම චරියාච ඥාතකානං ච සංගහෝ අනවජ්ජානි කම්මානි ඒතං මංගල මුත්තමං. ආරති විරති පාපා මච්ඡපානාච සංයමෝ අප්පමාදෝච ධම්මේසු ඒතං මංගල මුත්තමං. ගාරවෝච නිවාතෝච සන්තුට්ඨීච කතඤ්ඤුතා කාලේන ධම්ම සවනං ඒතං මංගල මුත්තමං. කන්තිච සෝව චස්සතා සමනානං ච දස්සනං කාලේන ධම්ම සාකච්ඡා ඒතං මංගල මුත්තමං. තපෝච බ්‍රහ්මචරියං ච අරිය සච්චාන දස්සනං නිබ්බාන සච්චිකිරියාච ඒතං මංගල මුත්තමං. පුට්ටස්ස ලෝක ධම්මේහි චිත්තං යස්සන කම්පති අසෝකං විරජං khේමං ඒතං මංගල මුත්තමං. ඒතාදිසානි කත්වාන සබ්බත්ථ මපරාජිතා සබ්බත්ථ සොත්ථින් ගච්ඡන්ති තං තේසං මංගල මුත්තමන්ති.